กำลังนั่งอยู่ดีๆนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเรานั่งอยู่บนร้านนะ แล้วก็ เห็นตัวอะไรเขียวๆนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เจ้าตัวนี้เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะเป็นงูเขียวนะคะเฝ้าสวนแล้วเนี่ยบางทีต้องหาวิธีพาเขาไปอยู่ตรงอื่นแล้วค่ะเพราะว่าอยู่ตรงนี้นะคะหมาดาวก็ชอบมาด้วยค่ะ เดี๋ยวดาวจะเปิด ไฟให้เห็นชัดๆกันดีกว่า และตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะคะน่าจะตัวเมื่อวานแหละ ดูดิ เขียวนอนเล่นอยู่นะคะนี่ก็ร้านที่เรานั่งนะคะตัวนี้ นี่ เนี่ยมันเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยไปอ้าว เขาคงจ้องเราอยู่เหมือนกันแหละว่าเอ๊ะ แต่หมาเราก็ชอบมานอนนะคะเนี่ย น้ำ จะไปรดน้ำต้นไม้ นี่นะคะหมาดาว แล้วนี่นะคะหมาเราก็ชอบมานอนแถวนี้ นี่ แล้วนี่เขาก็นอนอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่มีพิษนี่เราก็จะว่าจะเลี้ยงแล้วนะแต่อันนี้เขามีพิษนะคะเป็น งูเขียวหางไหม หัวโตๆอะค่ะ ก็อยากจะให้เฝ้าสวนอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ไม่ต้องเฝ้าจะดีกว่าเนาะ ฝนเริ่มจะตกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจัดการกับเจ้าตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะหาไม้ เมื่อวานก็เตรียมหาไม้แล้วแหละว่าจะเอาไปปล่อย นู่นหน้าบ้านนะคะนี่ ไม้ที่เราเตรียมไว้ก็คือมีตะขอด้วยนะคะนี่ มาเร็ว เกาะตะขอเร็ว ตัวเอง เกาะตะขอเร็ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปกัดนัดเอ้ย เนี่ยค่ะ ลงไปละ เสียว แล้วกลัวหมาดาวนะคะเนี่ยหมาดาวมันนอนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันไปหาหมาดาว ไปไหนเราลงข้างล่างแล้วค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย เอาไปปล่อยไกลๆนะคะ เอาไปปล่อยไกลๆเอาไปปล่อยไกลๆ วิวโอ้ยไม่ไป ไม่ไปนะคะ ไปเกาะแน่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออไปแล้วไปแล้วค่ะ ก็เป็นการปฏิบัติการนะคะปล่อยงูเขียวของเราเองค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะฝนตกแล้วด้วย